3 อย่างเนี่ยเป็นสารที่ก่อมะเร็งจริงๆ เพื่อให้คนอื่นมองไม่เห็นว่ามันเป็นมะเร็ง โอกาสตายเกือบ 100% นี่มะเร็งส่วนอื่นๆยังอีกเยอะนะครับที่ยังไม่ทราบว่ามันเกิดจากอะไรจริง สวัสดีครับ episode นี้มาถึงการพูดถึงเรื่องมะเร็งบ้างนะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้ก็จะพบข่าวคนที่มีชื่อเสียงหลายคนเป็นมะเร็งเสียชีวิตนะครับ โดยเฉพาะกลุ่ม คนที่เรารู้จักกันดีอย่างนักร้องชื่อดังท่านหนึ่งก็เพิ่งเสียชีวิตไปจากมะเร็งปอด โดยที่ไม่ได้สูบบุหรี่นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ช็อก คนที่ได้ยินข่าวนี้เหมือนกันว่า เอ๊ะ พยายามหลีกเลี่ยงแล้ว รูปร่างก็ไม่ได้อ้วน ไม่น่ามีความเสี่ยง แต่จริงๆมะเร็งก็ยังเป็น กล่องดำเนาะ เป็นความลับดำมืดที่วงการแพทย์ยังแคร็กไม่ออกนะครับหลายๆโรคเราทราบสาเหตุกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างโควิดเนี่ยทราบว่าเชื้อเนี่ยเกิดจากอะไรภายในไม่กี่เดือน ถึงขั้นผลิตวัคซีนมาได้เรียบร้อยนะครับ มะเร็งปากมดลูกนะครับ ก็อย่างน้อยทราบว่าเกิดจากเชื้อ HPV ถึงขั้นมีการผลิตวัคซีนป้องกันการติดเชื้อ HPV ที่ติดต่อผ่านทางเพศสัมพันธ์ แล้วก็ป้องกันมะเร็งปากมดลูกได้ ซึ่งตอนนี้ระดมฉีดในเด็กอยู่ อีก 10 กว่าปีหรือ 20 ปีข้างหน้าเราถึงจะเห็นเด็กรุ่นที่ฉีดวัคซีนเนี่ยค่อยๆทยอยลดการเป็นมะเร็งปากมดลูกลงนะครับ นี่มะเร็งส่วนอื่นๆยังอีกเยอะนะครับที่ยังไม่ทราบว่ามันเกิดจากอะไรจริงๆ เรารู้แต่ว่า เซลล์มะเร็งก็คือเซลล์ของเราเนี่ยแหละ แต่มันมีการแบ่งตัวผิดปกตินะครับ ปกติเซลล์ที่มีการแบ่งตัวผิดปกติเนี่ย ร่างกายจะมีกองทหารนะครับที่เรียกว่า NK cell นะครับเป็นกองทหารที่ไปสังเกตความผิดปกตินี้ได้ แล้วก็จับมันกินซะเลยฆ่าทิ้งนะครับ เพราะถือว่าเป็นกบฏ <laughs> ไว้ง่ายนะเป็นกบฏ นี่ปัญหาคือเซลล์มะเร็งอาจจะมีความลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งที่มีการป้องกันตัวเอง เพื่อให้คนอื่นมองไม่เห็นว่ามันเป็นมะเร็ง แล้วก็มีการเติบโต ภายในร่างกายเราขยายขนาดกระจายไปบริเวณต่างๆ และทำให้อวัยวะต่างๆเสียหายที่เราเรียกแต่ละระยะนั่นเองนะครับ โดยที่ระยะที่ 1 ของมะเร็งเนี่ยก็คือมะเร็งอยู่ในที่ใดที่มันกำเนิด เช่นมันเป็นมะเร็งตับ มันก็อยู่ในตับเท่านั้น มันเป็นมะเร็งปอด ก็จะเจอก้อนในมะเร็งปอด นะครับ ระยะนี้จะค่อนข้างดีถ้าหากเจอในช่วงแรกๆนะครับ แต่ระยะนี้เจอยากมากนะครับ เป็นระยะที่ไม่ค่อยเจอนะครับ สาเหตุคือมันไม่มีอาการ ถ้าไม่ใช่เป็นคนที่ไปชอบตรวจสุขภาพประจำปีบ่อยๆ จะไม่เจอหรอกระยะที่ 1 เพราะมันเล็กมากหรืออยู่เฉพาะที่เจ้าของร่างกายก็จะไม่ค่อยรู้สึกอะไร ดังนั้นเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเจอในระยะที่ 1 ทั้งที่เป็นระยะโอกาสทองที่จะรักษาหาย แค่ตัดออก ส่วนใหญ่ก็จะรอดสูง เคลื่อนมาถึงระยะที่2เนี่ยจะเป็นระยะที่เริ่มมีการกระจายตัวนะครับ โดยเฉพาะต่อมน้ำเหลืองซึ่งเป็นจุด แรกๆที่มะเร็งชอบไปหาเพราะมันเดินทางผ่านทางด่วนที่เราเรียกว่า ท่อน้ำเหลืองได้นะครับก็จะไปดักอยู่ในด่านเก็บเงินเรียกว่าด่านเก็บเงินในแต่ละจุดเป็น rest area ของทางด่วนเส้นนี้ก็คือต่อมน้ำเหลืองนั่นเองแล้วก็ไปเติบโตที่นั่นระยะนี้จริงๆถ้าตรวจเจอก็ยังพอจะรักษาได้ดีขึ้นได้แต่ก็อีกนะ ต่อมน้ำเหลืองอาจจะมีขนาดเล็ก นะครับไม่ได้อยู่ในผิวที่เราจะเจอได้ง่ายๆเช่นต่อมน้ำเหลืองที่คอเนี่ยยังเห็นเป็นก้อนนี่เรายังรู้ว่าอ่ะทำไมก้อนที่คอโตต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้แต่ต่อมน้ำเหลืองที่ช่องอกในกรณีมะเร็งปอดต่อมน้ำเหลืองในช่องท้องในกรณีมะเร็งตับหรือมะเร็งตับอ่อนอย่างเช่นสตีฟ จ็อบส์เป็นเนี่ยก็จะตรวจยากนะครับ ระยะที่2ก็เป็นอีกระยะหนึ่งที่โอกาสเจอเป็น 50-50 นะครับจะไม่ค่อยเจอนะครับ เราจะเคลื่อนมาถึงระยะที่3ซึ่งมีการกระจายตัวหรืออาจจะไปถึงระยะสุดท้ายคือระยะที่4คือระยะที่มะเร็งกระจายตัวไปสู่อวัยวะอื่นๆมากมายมหาศาลจากมะเร็งปอดกระจายไปที่สมองคนไข้จะเริ่มมีอาการปวดศีรษะไปเจอมะเร็งที่สมองก่อน แล้วก็หมออาจจะสงสัยว่ามันไม่น่าจะใช่มะเร็งสมองนะมันน่าจะเป็นมะเร็งที่อื่นกระจายมาถึงมาตรวจทั้งตัวแล้วมาเจอว่าเป็นมะเร็งปอดหรืออาจจะเป็นมะเร็งของลำไส้ทะลุไปที่มดลูกทำให้มีอาการเลือดออกทางช่องคลอดถึงจะรู้ว่าเอ๊ะมันเกิดจากอะไรถึงจะตามมาได้ว่าเป็นมะเร็งของลำไส้นั่นก็เป็นระยะ4ซึ่งระยะ4เป็นระยะที่รักษายากมาก โอกาสตายเกือบ 100% และโอกาสรอดเนี่ยนับกันเป็นเดือนไม่ได้นับกันเป็นปีดังนั้นก็คือยากมากนะครับเพราะว่ามะเร็งแพร่กระจายไปหลายๆอวัยวะนะเกินกว่าที่จะควบคุมได้การผ่าตัดก็ไม่สามารถจะทำได้ละนะครับแล้วก็ การที่จะใช้ยาเคมีบำบัดซึ่งอาจจะได้ผลกับอวัยวะหนึ่งอาจจะไปทำลายอีกอวัยวะหนึ่งก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่ากังวลแล้วก็จะยังไม่ค่อยมียาที่ได้ผลแบบ 100% นะในหลายๆโรคนะครับ ดังนั้นก็เนี่ยเป็นระยะของมะเร็งที่ทุกคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันแปลว่าอะไรนะครับ นี่ย้อนกลับมาแล้วเราจะทำยังไงป้องกันนะเลยเป็นวิธีที่น่าจะดีที่สุดนะครับ เราต้องทราบก่อนว่ามะเร็งเนี่ยเกิดจากอะไรนะครับผมอยากจะตั้งต้นที่คำแนะนำขององค์การอนามัยโลกว่าด้วยเรื่องของ carcinogen class 1ซึ่งเป็นมีหลักฐานชัดเจนแน่นอน ว่าเป็นสารก่อมะเร็งจริงๆแล้วก็ต้องเตือนอีกครั้งหนึ่งว่าควรหลีกเลี่ยงเลย นั่นก็คือบุหรี่นะครับสารทำให้เกิดเนื้อแดงการถนอมอาหารทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นแฮมเบคอนหรือแม้กระทั่งแหนมนะครับในประเทศไทยจะต้องรวมถึงไส้กรอกและลูกชิ้นไปด้วยนะครับ ก็คือสารกลุ่มนี้เป็น carcinogen แน่นอนคือกลุ่มไนไตรท์ที่เพิ่งจะมีข่าวไปว่าเด็กได้รับประทานไส้กรอกนะครับที่ได้ไนไตรท์เกินปริมาณที่อนุมัตินะจนกระทั่งเกิดมีอาการป่วยไปหลายๆรายนะครับ และกลุ่มสุดท้ายก็คือแร่ใยหินก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ ในคนที่สัมผัสนานๆเช่นทำอุตสาหกรรมก่อสร้างอาจจะต้องระมัดระวังเพราะว่าทั้ง2อัน3อย่างเนี่ยเป็นสารที่ก่อมะเร็งจริงๆใกล้ตัวที่สุดผมเลยคิดว่าบุหรี่นะครับเป็นสารก่อมะเร็งที่ชัดเจน มากๆนะครับแต่การเลิกไม่ได้ง่ายๆ episode หน้าอาจจะคุยเรื่องของการเลิกบุหรี่ให้ฟังดูอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่วันนี้ถ้าใครได้ยินเทปนี้แล้วคิดว่าตัวเองกลัวมะเร็งปอดนะครับเลิกบุหรี่ก่อนเลยนะครับ แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะคุณที่จะมีความเสี่ยงจากมะเร็งปอดคนที่เป็นอยู่ใกล้ตัวที่สูดควันไปด้วยก็จะเกิดมะเร็งปอดเช่นกัน นะครับแหนมเบคอนนะครับแล้วก็แฮมก็เป็นอีก3อาหารที่ควรจะหลีกเลี่ยงนะครับทานอาหาร บ้านเราเป็นเมืองเขตร้อนนะอาหารมันเห็นชัดนะครับดังนั้นเนี่ยไม่จำเป็นจะไปกินแฮมหรือว่าเบคอนซึ่งเป็นวิธีการถนอมอาหารสำหรับฝรั่งเพราะว่าในช่วงหน้าหนาวเขาไม่สามารถออกไปทำอาหารได้เพราะว่าหิมะตกก็เลยต้องถนอมอาหารเราทานอาหารสดดีกว่าหมูก็ทานหมูไปเลยนะครับเนื้อก็ทานเนื้อไปเลยไม่ควรจะทานอาหารที่มีการแปรรูปหรือ processed meat ทั้งหลายนะครับ วันนี้เรามีสาระเรื่องของมะเร็งกันตั้งแต่เรื่องของระยะของมะเร็งและการป้องกันมะเร็งในส่วนที่มันมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ชัดเจนมาเล่าให้ฟังสนใจเรื่องไหนสามารถทิ้งคอมเมนต์ได้นะครับ สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ติดตามเนื้อหาสาระที่ชื่นชอบในลำดับถัดไปแล้วถ้าใครมีคำถามอย่าลืมฝากไว้ที่คอมเมนต์นะครับผมจะได้รีบเข้ามาตอบครับ